ผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนวัดหนองบัวตั้งอยู่หมู่ 11 ตำบลกลอนโด อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เปิดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นป.6 มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คนภายใต้การบริหารงาน โดยนายอัศนัย นโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 โรงเรียนวัดหนองบัวได้ดำเนินการ ดังนี้ข้อที่ 1 การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติได้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักในสถาบันหลักของชาติตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้อที่ 2 มีการจัดการพัฒนาการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย ข้อที่ 3 ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ข้อที่ 4 ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิธีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ข้อที่ 5 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ข้อที่ 6 จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ข้อที่ 7 โรงเรียนจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมด้านกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมตลอดเรื่อยมา ข้อที่ 8 เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ข้อที่ 9 เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาพัฒนาระบบการป้องกัน การเฝ้าระวังและการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้อที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา นโยบายเร่งด่วน Quick Win ด้านที่ 1 ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดหนองบัว สร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริตส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมโครงการโรงเรียนคุณธรรม เพื่อพัฒนากระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยมีเป้าหมายสร้างคนดีสู่สังคม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม ด้านที่ 2 ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนวัดหนองบัวพัฒนาระบบการแนะแนว และการโค้ชชิ่งส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูทุกคนให้การแนะแนวนักเรียนได้รวมถึงการดูแลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพกายรอบด้านดำเนินการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อเป็นแนวทางไปสู่การประกอบอาชีพต่อไปได้ เช่น กิจกรรมบริษัทสร้างการดีสู่ทักษะอาชีพที่ยั่งยืน ผลการปฏิบัติงานที่ภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จ ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ให้เป็นโรงเรียนที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice 1 โรงเรียน 1 อาชีพระดับเหรียญทอง และรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับต่างๆ จากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1 ครั้งที่